สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ วันนี้มาดูกันนะคะว่า งานเสริมอะไรนะคะที่คนวันศุกร์ทำในช่วงนี้แล้วจะสร้างรายได้แล้วจะเหมาะสมกับคุณนะคะ แล้วงานเสริมอะไรที่ ในช่วงนี้ไม่เหมาะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ในขั้นตอนสุดท้าย แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ ภาพรวมของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในช่วงเวลานี้กันก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ บอกก่อนว่า เป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งดังนั้น มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้ หรืออาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อย่าอินอย่าซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าภาพรวมสถานการณ์ของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยเป็นยังไงกันนะ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ มองว่าสถานการณ์ภาพรวมชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้เนี่ย บางคนนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการ กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาฟื้นฟูจิตใจ ฟื้นฟู เยียวยาตัวเองนะคะ ทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณได้มีการจบจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ แล้วกำลังจะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ มันเป็นช่วงเวลาที่บ่งบอกถึงการที่คุณมีความหวัง หรือว่าคุณเริ่มจะมีความรู้สึก พอใจกับสภาพชีวิตที่คุณเป็นอยู่นะคะ มีสภาพจิตใจที่มันดีขึ้นจากก่อนหน้านี้ บางคนนะคะมีความหวังในเรื่องของการงาน การเรียน การเงินนะคะ เช่น อาจจะหวังว่าจะสอบได้คะแนนดี หวังว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนอาจจะกำลังที่จะได้เปลี่ยนที่เรียน นะคะ หรือว่าเปลี่ยนที่ทำงาน บางคนนะคะกำลังคิดที่จะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ มีบ้าน มีทรัพย์สิน ที่มันสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ แต่ไพ่เตือนอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า คุณอย่าลืมที่จะดูแลนะคะ เรื่องของอารมณ์ตัวเองให้มากๆ รวมถึงสิ่งภายนอกต่างๆนะคะ ถ้ามีภาระหน้าที่อะไร ก็พยายามทำให้ดีที่สุด อย่าเพิ่งไปทิ้งสิ่งไหนนะคะ หรือว่าอย่าไปมองข้ามเรื่องอื่นๆในชีวิต เพราะดูเหมือนว่าคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ย คุณจะค่อนข้างมีอารมณ์ที่แปรปรวนนิดนึงนะคะ หมายถึงว่าคุณอ่อนไหวง่าย คือหมายถึงว่าเซนซิทีฟนะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คนวันศุกร์จะมีเสน่ห์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีลางสังหรณ์ที่ดี นะคะ คิดอะไร ถ้าคิดดี มันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีนะคะ ขอให้คิดแต่เรื่องดีๆ คิดบวกเอาไว้นะคะ แล้วก็ ช่วงเวลานี้ก็ระวังในเรื่องของอารมณ์เนาะ เพราะอาจจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ บางคนอาจจะทำงานที่มันไปเกี่ยวข้องกับงานศิลปะนะคะ งานออกแบบต่างๆ งานประชาสัมพันธ์ก็ได้นะคะ งานการตลาดหรือแม้แต่เรื่องของการขายเครื่องสำอางของแฟชั่นต่างๆนะคะ ของสวยๆงามๆ เครื่องประดับอยู่ในแวดวงนะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิง สื่อสารต่างๆนะคะ ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง บางคนอาจจะมีอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก่อสร้าง ปลูกสร้างบ้านเรือนนะคะ ค้าขายวัสดุก่อสร้างต่างๆ เฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าค้าขายของตกแต่งบ้านทุกชนิด บางคนนะคะ อาจจะเป็นช่วงอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะรอการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง มันหมายความว่าช่วงนี้นะคะ เหมือนเป็นช่วงที่คุณอาจจะ ได้หยุดพักผ่อน มันจะรู้สึก สบายขึ้นนะคะ เป็นการเหมือนการเตรียมงานหรือเป็นช่วงของการวางแผน มีโครงการใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ว่าอาจจะ ยังไม่ได้ลงมือทำ ตอนนี้เป็นช่วงเหมือนช่วงเวลาของการเตรียมการ คุณอาจจะเพิ่งจบจากโปรเจกต์ที่ผ่านมาได้แล้วนะคะ แล้วตอนนี้กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ บางคนนะคะ ดูลักษณะแล้วเนี่ยคุณ ทุ่มเทให้กับเรื่องของการทำงาน ทุ่มเทให้กับเรื่องของการทำยังไงให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยนะคะ จะมีความมั่นคง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองนะคะ ชีวิตช่วงนี้ก็เลยอาจจะก้าวไปนะคะ อย่างช้าๆ แต่มีความมั่นคง นะคะ คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะอาจจะมีบางคนนะที่รู้สึกว่า คุณพึ่งพาตัวเองนะคะทำอะไรด้วยตัวของคุณเองคุณมีศักยภาพนะคะในการช่วยเหลือตัวเองอย่างดีแต่ว่า ถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานี้คนวันศุกร์รู้สึกถึงความท้อแท้หรือว่าสิ้นหวังนะคะ ไพ่บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือจากบางอย่างที่คุณอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนนะคะเหมือนบางคนเนี่ยถ้าเกิดแบบ ตกทุกข์ได้ยากอยู่ตอนนี้นะคะคุณก็จะได้รับการ ค้ำจุนอุ้มชูนะคะในยามนี้เหมือนกันคือมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ นี่คือสถานการณ์นะคะภาพรวมของคนที่เกิดในวันศุกร์ช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วงานอะไรนะคะที่คนวันศุกร์ เอามาทำเป็นงานเสริมนะคะแล้วมันจะดีกับตัวคุณในช่วงนี้นะ สำหรับงานเสริมนะคะที่ดูแล้วว่าช่วงนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะก็น่าจะเป็นงานที่มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อการประสานงาน กับต่างชาติต่างภาษาบริษัทต่างประเทศนะคะเรื่องของ การขนส่งด้วยเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการที่คุณอาจจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมจัดบูธ จัดงานแสดงนะคะจัด activity ต่างๆเป็นเอเจนซี่นะคะเป็นนายหน้าขายสินค้าบนโลกออนไลน์เป็นเซลล์ขายของก็ได้ นะคะเป็นงานที่อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารการบันเทิงนะคะ โปรดิวเซอร์หรือเป็นครีเอทีฟก็ได้ งานที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแล ความสวยความงามนะคะดูแล ของใช้ภายในบ้านอย่างนี้นะคะเช่นสินค้าที่มันเกี่ยวข้องกับ สินค้าภายในบ้านสินค้าที่ไปเกี่ยวข้องกับการดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ งานที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างเสริมนะคะเช่น ตกแต่งภายในนะคะขายเฟอร์นิเจอร์ขายของตกแต่งบ้าน นะคะขายต้นไม้ ขายสินค้าที่มันไปเกี่ยวกับอย่างที่บอกก็คือเกี่ยวกับบ้านนะคะเกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้านอย่างนี้นะคะสามารถที่จะทำได้ เป็นงานที่ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ สามารถเอามาทำ เป็นงานเสริมซึ่งมันเหมาะกับคุณในช่วงนี้นะคะอันนี้อ่านตามหน้าไพ่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วงานเสริมอะไรที่ในช่วงนี้เนี่ยจะไม่เหมาะกับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สำหรับงานเสริมนะคะที่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะเป็นงานที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กๆนะคะงานที่จะไปเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนอื่นเช่น การช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะยกตัวอย่างก็คือเรื่องของการปล่อยกู้นะคะให้เขายืมเงิน ปล่อยเงินกู้อะไรแบบนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยเหมาะ งานที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนนะคะเอาเงินไปลงทุนนะคะต่างๆอาจจะต้องทบทวนพิจารณาความเสี่ยง นะคะและก็มีความรู้ในเรื่องนั้นๆด้วย งานที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ นะคะอาจจะไม่ค่อยเหมาะในช่วงเวลานี้งานที่จะไปเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรต่างๆนะคะเรื่องของงานที่อาจจะ เป็นสินค้าขายส่งแบบนี้นะคะก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ สำหรับคำแนะนำนะคะที่ไพ่อยากจะบอกกับคนวันศุกร์ก็คือ คุณสามารถที่จะเดินทางไปสู่จุดหมาย เดินทางไปสู่เป้าหมาย ไปสู่ความฝันที่คุณตั้งใจเอาไว้เนี่ยนะคะ ได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง แต่ว่าคุณจะต้องมีความกล้าหาญ คุณจะต้องมั่นคง ต้องเด็ดเดี่ยว ต้องลุ่มหลงอยู่กับสิ่งที่คุณตั้งใจ ต้องลุ่มหลงอยู่กับเป้าหมายและความฝันของคุณ นะคะ ทำมันไปอยู่อย่างนั้น วันนี้มันไม่สำเร็จ พรุ่งนี้มันก็ต้องสำเร็จนะคะ วันหนึ่งวันใดมันก็ต้องสำเร็จเพราะความพยายาม เขาบอกว่าคุณจะต้องใช้ความสามารถในการแก้ปัญหานะคะ ใช้เหตุและผลมากกว่าอารมณ์ ระวังในเรื่องของการใช้อำนาจจนมากเกินไป ใช้อีโก้จนมากเกินไปนะคะ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นให้เยอะๆ มีเรื่องอะไรเข้ามาให้คุณตัดสินใจนะคะ คุณจะต้อง คิดอย่างรอบคอบ จะต้องพิจารณา จะต้องเด็ดขาดกับมันนะคะ ต้องมีความกระตือรือร้นในสิ่งที่คุณทำ สิ่งไหนที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ ถ้ามันไม่ใช่ ถ้ามันไม่ดีนะคะ ให้คุณจัดการตัดมันออกไปจากชีวิตซะ นะคะ และถ้าช่วงนี้คนวันศุกร์ได้มีโอกาสที่จะไปพบ ผู้คนนะคะ ไปสังสรรค์ก็ได้ ไปทำงานและไปเจอผู้คนมากๆ นั่นหมายถึง จะ เป็นโอกาสและเป็นช่องทาง ที่มันจะเพิ่มเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ นี่คือคำแนะนำของไพ่ที่อยากจะบอกกับคนวันศุกร์ เอาละค่ะ จบคำทำนายนะคะ ใน topic ที่ว่างานเสริมอะไรนะคะที่เหมาะกับคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆนะคะ เป็นคำแนะนำเป็น guideline นะคะ อย่าอินอย่าซีเรียสนะคะ